สรุปข้อสอบสังคมตรงจุดพร้อมสอบยังคงอยู่กับพี่โดมนะฮะและก็สาระหน้าที่พลเมืองใน part กฎหมายนะที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะแต่คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของกฎหมายเกี่ยวกับหนี้นะครับนะโดยเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความระงับแห่งหนี้ครับนะน้องๆม.ปลายอาจจะไม่ค่อยชินกับเรื่องความระงับแห่งหนี้เท่าไหร่นะซึ่งก็เคยออกเป็นข้อสอบวิชาสามัญเนี่ยมาแล้วครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้เลยหยิบมาเก่งมาแงะมาติวให้ละเอียดเลยถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยนะครับอ่ะมาดูเรื่องความระงับแห่งหนี้กันนิดหนึ่งนะครับความระงับแห่งหนี้เนี่ยนะก็คือหนี้มันสิ้นสุดลงอ่ะด้วยวิธีการไหนบ้างนะวิธีการแรกง่ายๆเลยครับง่ายสุดเลยนะการชำระหนี้ครับเออนะเช่นนะพี่โดมยืมเงินน้องสองร้อยอย่างเงี้ยเออพี่โดมก็คืนเงินน้องซะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าการชำระหนี้เพราะวิธีการนะทำให้หนี้ระงับง่ายที่สุดคือชำระหนี้ครับนะแต่ถ้านะเออเราไม่สามารถชำระหนี้ได้ใช่ไหมมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งวิธีสองก็คือนะเราเรียกว่าการนะปลดหนี้นะปลดหนี้เนี่ยเป็นกรณีที่อยู่ๆอ่ะเจ้าหนี้อ่ะเขาก็ยินยอมอ่ะยกหนี้ให้แก่ลูกหนี้เองนะโดยเนี่ยไม่มีการนะเรียกร้องค่าตอบแทนเนี่ยใดๆนะต้องพึงระวังนิดนึงฮะในส่วนของการปลดหนี้เนี่ยเป็นการแสดงเจตนาฝ่ายเดียวครับอ่าฝ่ายเดียวฝ่ายเดียวของเจ้าหนี้นะครับเออเพราะฉะนั้นไม่มีแบบฮะไม่มีแบบหมายความว่าอะไรฮะสามารถทำด้วยวาจาก็ได้นะเออนะนะซึ่งนะฮะกรณีตัวหนี้อ่ะเป็นหนี้ที่มีหลักฐานเป็นหนังสือกฎหมายกำหนดว่าเฮ้ยนะการปลดหนี้นั้นน่ะจะต้องทำเป็นหนังสือเพราะฟังดีนะให้ชัดๆเลยโดยปกตินะการปลดหนี้เนี่ยเป็นเรื่องเจตนาฝ่ายเดียวของเจ้าหนี้นะที่ยอมยกหนี้ให้แก่ลูกหนี้โดยที่ไม่เรียกร้องใดๆทั้งสิ้นนะซึ่งปกติจะไม่มีแบบสามารถทำด้วยวาจาก็ได้ยกเว้นหนี้นั้นเนี่ยนะหนี้เดิมนั้นเนี่ยเป็นหนี้ที่มีหลักฐานเนี่ยมีกฎหมายกำหนดว่าต้องทำหลักฐานเป็นหนังสืออย่างเงี้ยเออหรือมีหนังสือเป็นหลักฐานเนี่ยนะฮะกฎหมายบอกว่าเฮ้ยถ้าเธอจะปลดหนี้ในกรณีนี้จะต้องทำเป็นหนังสือด้วยอ่าให้หลักแบบนี้นะสามครับนะฮะนะฮะวิธีที่หนึ่งเมื่อกี้เป็นไงนะอ่าลูกหนี้ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้วิธีที่สองคือเจ้าหนี้บอกว่าเฮ้ยลูกหนี้เธอไม่ต้องมาอ่าชำระหนี้ฉันนะฉันยกหนี้ให้เลยนะวิธีที่สามเนี่ยนะเราเรียกว่าการหักกลบลบหนี้คืออันเนี้ยเป็นกรณีที่บุคคลทั้งสองฝ่ายคือทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ยต่างเป็นนะเจ้าหนี้นะและลูกหนี้ซึ่งกันและกันอ่ะเป็นยังไงนะครับและต้องเป็นกรณีที่หนี้นั้นเนี่ยมีวัตถุเป็นอย่างเดียวกันนะอ่ะเช่นนะ A อ่ะนะมันให้ B อ่ะยืมเงิน อ่าสามร้อยอ่าเห็นไหมกรณีนี้นะฮะ A เป็นเจ้าหนี้ B อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ย B เนี่ยก็ให้ A เนี่ยยืมเงินอีกนะห้าร้อยแบบเนี้ยเราจะเห็นได้เลยว่าต่างฝ่ายต่างเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกันในหนี้ซึ่งเป็นวัตถุเดียวกันก็คือหนี้เงินอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อถึงกำหนดชำระหนี้นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะสามารถหักกลบลบหนี้ก็แสดงว่าสุดท้ายเนี่ยเอาห้าร้อยกับสามร้อยเนี่ยมาหักกลบลบหนี้กันแปลว่าอะไรครับ A ยังคงเป็นหนี้ B อ่ะอีกสองร้อย อืมเนี่ยเมื่อหักกลบลบหนี้กันนะอย่างนี้เราเรียกว่าหักกลบลบหนี้นะอ่ะกรณีที่สี่ครับแปลงหนี้ใหม่แปลงหนี้ใหม่เป็นยังไงนะแปลงหนี้ใหม่เป็นกรณีที่ระงับหนี้เก่าระงับลงแล้วเกิดหนี้ใหม่อ่ะขึ้นมาแทนที่ทันทีเช่นอย่างนี้นะครับพี่โดมครับนะเออนะพี่โดมเนี่ยนะครับนะ ไปฮะให้ B เนี่ยยืมเงินนะ หนึ่งหมื่น บาทอ่า หนึ่งหมื่น บาทนะเมื่อถึงกำหนดชำระหนี้เนี่ย B อ่ะไม่สามารถชำระหนี้ได้ B ก็เลยบอกพี่โดมว่าอย่างนี้แล้วกันโดมเราขอยืมแกอ่ะเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะจ่ายคืนแกทีเดียวเลยเนี่ย สองหมื่นห้าพัน น้องจะเห็นได้เลยครับว่าเนี่ยนะหนี้เก่าเนี่ยระงับแล้วก็เกิดหนี้ใหม่นะมูลค่าเนี่ย สองหมื่น นะ ห้าพัน บาทเนี่ยขึ้นมาแทนที่เพราะเนี่ยหนี้เก่า อ่าอันเนี้ยหนี้ใหม่ นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่านะการแปลงหนี้ใหม่คือนะเกิดหนี้ใหม่ขึ้นมาแทนที่หนี้เก่า เห็นไหมฮะอ่าและสุดท้ายครับอันที่ห้าครับนะหนี้เกลื่อนกลืนกันนะเป็นกรณีที่นะอยู่ๆเนี่ยนะตัวเองเนี่ยนะก็ตกเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้อยู่ในคนคนเดียวกันโดยนะเออเนี่ยนะอ่ะตัวอย่างง่ายๆขอขอลบขอลบอันตัวอย่างที่สี่เมื่อกี้นะลบตัวอย่างที่สี่สมมติว่าอ่ะอย่างนี้ครับอ่ะ A เนี่ยนะที่เป็นพ่อเนี่ย เออ A เนี่ยที่เป็นพ่อเนี่ยให้นะ B ที่เป็นลูกเนี่ยอ่านะยืมเงินเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะยืมเงินหนึ่งล้านบาทนะอยู่ๆ A ตายเลยอืม นึกออกไหมอยู่ๆเนี่ยน้อง A เขาก็เออพ่อพ่อดิพ่อ B A เนี่ยตายนึกออกไหมเออเนี่ยนะ นี่เนี่ยนะตรงเนี้ยนะฮะเนี่ยก็เลยตกนะเนี่ยเดิมเนี่ยนะนี่เป็นลูกหนี้ใช่ไหมอืมนี่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเอออยู่ๆเนี่ยนะ กลายเป็นนะเนี่ยพอตายปุ๊บเนี่ยอีนี่หนึ่งล้านเนี่ยนะก็ความเป็นเจ้าหนี้ก็โยนมาถึงใครนะโยนมาถึง B ด้วย นะ เนี่ยแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นการจะเป็นหนี้เกลื่อนกลืนกันเนี่ยเช่นกรณีที่เจ้าหนี้หรือลูกหนี้เนี่ยนะกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นทายาทครับเป็นทายาทของอีกฝ่ายหนึ่งแบบเนี้ยนะพอนี้เกลื่อนกลืนกันปุ๊บสุดท้ายก็ไปฮะนี่ก็ระงับลงเพราะว่านะสิทธิและหน้าที่ความเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ยมารวมอยู่ในตัว B โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะ ชำระหนี้ จะอ่าลูกหนี้ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ ปลดหนี้เจ้าหนี้ยินยอมยกหนี้ให้กับลูกหนี้นะฮะหักกลบลบหนี้ต่างคนต่างเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ซึ่งกันและกันในมูลหนี้เดียวกันถึงเวลาก็ก็หักกลบลบหนี้กันแปลงหนี้นะฮะแปลงหนี้ใหม่นะแปลงหนี้ใหม่ต้องเป็นกรณีที่มีหนี้เก่าอยู่นะฮะแล้วก็มีหนี้ใหม่เนี่ยนะขึ้นมาแทนที่ซึ่งหนี้เก่าเนี่ยระงับไปนะครับและห้าครับนะหนี้เกลื่อนกลืนกันอยู่ๆเนี่ยนะจากเดิมที่เคยเป็นลูกหนี้เนี่ยนะฮะก็นะมีสิทธินะหน้าที่ของความเป็นเจ้าหนี้เข้ามาด้วยนะมันเลยทำให้เกิดความเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้อยู่ในคนเดียวกันมักจะเกิดกรณีที่เจ้าหนี้หรือลูกหนี้เนี่ยกลายเป็นทายาทของอีกฝ่ายหนึ่งแบบนี้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นหนี้จะระงับได้เพียงแค่ห้ากรณีนี้เท่านั้นถ้าไม่ได้อยู่ในห้ากรณีนี้ถือว่าหนี้ไม่ระงับนะจ๊ะอันนี้ต้องระวังดีๆนะอ่ะเพราะมาดูข้อหนึ่งครับนะข้อใดต่อไปนี้เขาถามว่าถูกต้องครับนะ หนี้เกลื่อนกลืนกันนะเออคือกรณีที่เอาหนี้อ่ะสองบุคคลเนี่ยนะนะมารวมอยู่นะเนี่ยนะ หนี้เกลื่อนกลืนกันคือการเอาหนี้อ่าที่บุคคลสองคนเนี่ยมาหักกลบหักลบกลบกันเฮ้ยไม่ใช่สิอันนั้นน่ะมันเรียกว่าหักกลบลบหนี้เพราะฉะนั้นข้อที่สองอ่ะผิดแน่นอนฮะเอ่อพอถามว่านะแม้หนี้จะขาดอายุความแล้วแต่เจ้าหนี้ยังสามารถเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้อ่ะก็เพราะว่าอะไรครับเพราะนะอายุความอ่ะมันไม่ใช่เป็นเหตุของความระงับแห่งหนี้เพราะฉะนั้นพอไม่ใช่เป็นหนึ่งในห้าเหตุความระงับแห่งหนี้เพราะฉะนั้นก็ยังมีสิทธิเรียกร้องได้ตามปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยข้อสามอ่ะถูกนะการเสียชีวิตของลูกหนี้ไม่ได้อยู่ในหนึ่งในห้าสาเหตุของคำให้หนี้ระงับเพราะฉะนั้นไม่ทำให้หนี้ระงับนะการปลดหนี้ต้องได้รับความยินยอมจากลูกหนี้เฮ้ยจำได้ไหมการปลดหนี้เป็นการแสดงเจตนาฝ่ายเดียวของเจ้าหนี้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรับความยินยอมแปลงหนี้ใหม่นะเป็นเรื่องของอะไรฮะสิทธิ์และความรับผิดเนี่ยตกอยู่แก่คนคนเดียวกันเฮ้ยอันเนี้ยไม่ใช่แปลงหนี้ใหม่อันเนี้ยเป็นเรื่องของหนี้เกลื่อนกลืนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่แปลงหนี้ใหม่เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะฮะที่ถูกมีอยู่เพียงข้อเดียวนั่นคือข้อหมายเลขสามครับนะแม้หนี้การขาดอายุความแต่เจ้าหนี้ก็ยังสามารถเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้เพราะอะไรหนี้มันไม่ระงับด้วยเหตุของอายุความนะการระงับแห่งหนี้มีแค่ห้าสาเหตุหนึ่งการชำระหนี้สองการปลดหนี้สามคืออะไรครับนะหักกลบลบหนี้สี่แปลงหนี้ใหม่และห้าก็คือหนี้เกลื่อนกลืนกันถ้าไม่อยู่ในห้าเหตุนี้หนี้ไม่ระงับนะครับเพราะคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อหมายเลขสามหุยพิมพ์จะยาวตอบเสียยาวเลยนะขอเริ่มแห้งอยากได้ความสดชื่นฮะอ่ะมาเริ่มมาเริ่มต้นกันด้วยนะอ่า C-vitt นะฮะวิตามิน orange ดีกว่าเติมความสดชื่น อืมกินปุ๊บสดชื่นปั๊บเลยอืมนะฮะอ่ะพร้อมที่จะไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันได้แล้ว
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมเก้า บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย Cvitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ เก้า คนละเก้า